ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ท G วันนี้เราอยู่กับการ รีวิวของที่ได้ไปจากงาน คอสเพย์ Thailand Game Show หรือเปล่าก็จำไม่ได้นะครับ Thailand Card Thailand Gaming หรือเปล่า ผมเองก็จำไม่ได้นะครับ แต่ว่า ของที่ เป็นคลิปสรุปของนะครับผม ซึ่ง เรามีหลายอย่างเลย ทั้งโปสเตอร์แล้วก็ อีกหลายๆอย่าง ซึ่งผมจะมา รีวิวให้ดูนะครับผม ซึ่ง ของชิ้นแรกที่ผมจะมารีวิวก็คือ นี่นะครับผม เข็มกลัดอนิเมะ อันนี้เป็นของ เรื่องสลามครับผม โอ้ย โอเค ส่วนอันที่สองก็จะเป็นอันนี้เลย ส่วนอันที่สองก็จะเป็นอันนี้ครับ นี่ อาจจะมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะครับ อาจจะมืดหน่อย แต่ก็ต้องขอโทษด้วย ผมเองก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะ แต่ แล้วก็จะมีอันนี้ กับอันนี้ ผมไม่รู้ว่าผมได้มายังไงนะเนี่ย นี่ครับผม ได้มา4อัน ส่วน อย่างที่สองก็จะเป็น อันนี้เดี๋ยว เบอร์ให้นะครับ นี่คือปืนใหญ่ นีโออาร์มสตรอง ไซโคเจ็ตอาร์มสตรองนะครับผม โอ้โห เล่นของยากเหมือนกันนะเนี่ย ผมได้มาจาก คุณกินแล้วกันนะ ผมเองก็ คลิปนี้อาจจะไม่ได้อันนั้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมแค่รีวิวให้ดูเฉยๆ แล้วก็นี่คือแผ่นซีดีเพลงนะครับ ดูดิ ที่ผมไปได้จากงานของ VTuber นะครับ VTuber หน้าใหม่มีทั้งหญิงและก็ชาย แนะนำเลยช่อง อันนี้ ชื่อช่องผมจำไม่ได้ฮะ แต่ชื่อไทยดูทรงพลังมากเลยอ่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้สามารถ อ๋อ อันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะ ซึ่งอันนี้สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันสามารถสแกนโทรศัพท์ได้นะครับ แต่ผมจำวิธีไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็น iPhone อาจจะสามารถใช้ได้เลย แต่ว่า ของ Android มันจะต้องมี ไอ อะไรสักอย่างหนึ่งผมลืมชื่อเหมือนกัน ใครมีความรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ ผมแค่เอาโทรศัพท์ไปแตะอย่างนี้ มันก็จะเด้งขึ้นมา แต่ เนื่องจากผมไม่มีนะครับผม หรือในแอปนี้เรามีวะ อันนี้ของผมเองก็ไม่มีอ่ะ ซึ่งปกติถ้า แค่ทาบไว้อย่างนี้ก็จะติดแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่มี ใครมีก็ใครที่ได้ใครที่เคยใช้แล้วก็มาให้คำแนะนำได้นะครับผมไม่มีความรู้เรื่องอันนี้เท่าไหร่ ซึ่งผมไม่อยากแกะเท่าไหร่ ซึ่งแผ่นซีดีมันจะเป็นแผ่นซีดีที่สวยมาก แนะนำเลย ส่วนอย่างที่สองก็พัดเลยครับผม นี่ เป็นพัด ของคุณคนนี้ นี่มีนามบัตรด้วย ผมคงต้องเก็บไว้เป็นคอลเลกชันแล้วล่ะ ของลูกหลาน เอ้ย ไม่ต้องเก็บถึงขนาดนั้นก็ได้ มั้ง นี่ครับผม ช่อง เดี๋ยวขึ้นใส่ ข้างล่างนี้ให้เลย แล้วก็ อย่างที่สามก็คือโปสเตอร์การ์ดที่มันอยู่ในคลิปนั่นแหละครับ ที่ มีลายเซ็น ดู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  มีความสุขนะ ได้ถ่ายของอะไรแบบเนี้ย ความสุขเล็กๆ เอาจริงๆมันก็ไม่มีคลิปลงอ่ะ เอาง่ายๆ <laughs> ซีรีส์บิวก็ใกล้จบแล้ว งาน VTuber ก็ถ่ายไม่ค่อยดี ผมยอมรับเลยว่าแย่มากการตัดวิดีโอของผมอ่ะ เฮ้ย ชื่อค่ายชื่ออะไรนะ อ๋อ ค่ายชื่อ SA Entertainment นะครับ จุ๊บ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 นี่ VTuber ของค่าย SA Entertainment น่ารักทุกคน แล้วเขาไม่ได้จ้าง บอกไว้ก่อนเขาไม่ได้จ้าง แค่ผมอยากให้ไปติดตาม VTuber หลายๆคน แล้วก็อีกกลุ่มนึงก็จะเป็นของ ค่ายนี้เลย นี่ โฟกัสหน่อย โฟกัสหน่อย โอเค นี่เลย มันมี QR code ให้ดูด้วย แต่ผม มัน <laughs> ก็อยาก ชื่อค่ายอะไร ผมแปลได้อะ ผมแปลได้ว่า มันมีสีน้ำเงินอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวผมให้ฟัง รอแป๊บหนึ่ง
โครงการอัญมณีสีฟ้า
ดูนะ ฟังใหม่ ฟังใหม่
โครงการอัญมณีสีฟ้า
เนี่ย ชื่อภาษาไทย ส่วนชื่อภาษาอังกฤษ
Blue Gem Project.
Blue Gen โอ้โห เขา create การตั้งชื่อมากเลยนะ แม่งหรือว่าเราโง่ ขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมโง่ภาษาอังกฤษ โคตรโง่เลยอะ นี่ หน้า VTuber ก็จะมีอยู่4คน ถ้าใครสามารถสแกนได้ถือว่าเก่งมากเลยนะครับเนี่ย ผมสแกนไปแล้วก็สแกนได้ครับ แต่ว่าผมก็ติดตามไปแล้วนะ มี VTuber ดีๆก็เยอะแยะ ก็ฝากติดตามมันด้วยนะครับผมทุกคน ซึ่ง เดี๋ยวผมขึ้นให้อีกอ่ะขึ้นเลย แล้วก็ อีกอันนึงนี่เลย ไปได้มาจากการสุ่ม ก็ค่อนข้างยากอยู่นะ นี่ผมไปสุ่มได้ เป็นโปสเตอร์การ์ดนี่เลย มีเขียน ตรงนี้ด้วยลายเซ็นผมเองเอ้ยไม่ใช่ลายเซ็นผม แล้วก็อย่างสุดท้าย ไม่ใช่ท้ายสุด โปสเตอร์รูปเก่านี่ไง เรารีวิวได้แย่มากเลยนะ ดู นี่เลย โอ้โห แสง มันจ้าซะเหลือเกิน นี่เป็นโปสเตอร์อย่างดีครับผม แล้วก็มีเขียน ลายเซ็นให้ด้วย ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ให้ผมรีวิวนะ แค่รีวิวเฉยๆ ก็แค่อยากสนับสนุน ผมได้มาจากการ ขูดลอตเตอรี่ จากนั้นก็นี่เลย อย่างสุดท้าย ท้ายจริงๆ เพราะเรามีเงินเอ่ย ยังไม่สุดท้าย ยังเหลืออย่างนี่เลย ของโชแชง อันนี้เคยมีในคลิปอยู่มีในคลิปอยู่แล้วนะครับ ที่บอกว่ามันจะมีการ์ดอยู่3ใบ แล้ว2ใบนั้นที่ทุกคนเห็นแล้วใบสุดท้าย เราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้ใบสุดท้ายหรือเปล่า ซึ่ง ไอการสุ่มนี้จะมี เราจะได้เป็น นี่เลย โอ้โห นี่เลย ในโปสเตอร์ทั้ง3ใบนี่เลย ไงล่ะพวกนายอิจฉาและสี่คนที่ไม่ได้ไปงาน โชว์แชงนะตะกต่าย จากนั้นเรามาลุ้นกัน แทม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  ช่วย สรุปแล้วเราก็ได้โปสเตอร์ เราได้โปสเตอร์แบบ หายากครับทุกคนที่อยู่ข้างหลังอ่ะ อุ้ย แม่งโคตรปลอมเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่า ผมดีใจนะ แต่ว่าผมดีใจแบบ อยากเย่มันก็เย่ไม่ออกอ่ะ มันจะว่ายังไงดีล่ะ ไม่รู้เป็นหวัด ผมเป็นหวัดครับช่วงนี้ก็เลย ดีใจแค่นี้ก็พอนี่ได้แล้ว นี่แหละครับ คือการ์ด SR หรือเปล่าจำไม่ได้ แต่ได้แล้วเก็บไปอย่างดีครับผม แล้วเราก็จะมีเครื่องรางด้วย คุ้มกัน เครื่องรางคุ้มกันอย่าง ผมบอกเลยนะว่าผม นี่เป็นโปสเตอร์ที่ทุกคนในเห็นในคลิปก็น่าจะจำได้ก็คือเราไปสุ่มได้นะครับผม นี่เลยเป็นโปสเตอร์แบบเก่ามีลายเซ็นให้ด้วย บอกเลยสวยงามมากตามท้องเรื่อง เรามีพัดเย็นๆ เย็นจังเลย โอเค นี่เป็นภาพที่ผมไปถ่ายมานะครับ เก็บไว้จนวันตาย เก็บไว้จนวันตายนะทุกคน หรือเปล่าก็ไม่รู้ มันจะอยู่ถึงวันตายก็ โอเค อย่างสุดท้ายที่แพงที่สุด แล้วผมแม่ง ดีใจที่ซื้อมาไหมก็ดีอะแต่ก็จะเสียใจอยู่เหมือนสวิง มาสเตอร์กีสเซ็ต เลสไลเซอร์ที่มี คีย์ของ อันนี้ทั้งสองตัวนะครับผม นี่เลย มีของจีนแล้วก็เบลโลบะด้วยนะ นี่ เดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวให้ดูนะครับผม ซึ่ง ผมซื้อมา มือหนึ่งหรือมือสองก็ไม่รู้จำไม่ได้ มันเพิ่งผ่านมาแค่2 วันเองนะจะว่า โอเค แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาถ่ายคลิปด้วยกันนะครับผม ผมอาจจะไม่รู้สิ บังคับบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม อุ้ย เราไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรดีก็ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาดูคลิปกันนะครับผม แล้วก็ก่อนจากกันเราก็จะให้ ดูอะไรนิดหน่อย นี่ ภาพของคนที่ผมไปถ่ายมา นี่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  เฮ้ย พอแล้วเหนื่อย แล้วก็ อันนี้คือภาพที่ผมจับทุกคนมาแปลงร่างให้ทุกคนดูนะครับ ไปดู
กดปุ่ม แปะยิงเลยครับ โอเค เอาเลยครับ
เจน stand by Emergency เจคาร์เจอร์
ก่อนจบคลิปกันก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย